โอ้โหสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพาพวกทุกคนนะ ไปแข่งฟุตบอลยังหมู่บ้านขนุนขี้ครับทุกคนครับนี่ก็คือสภาพตอนจะไปแข่งบอลของพวกเราครับ ฝนก็ตกนะแล้วก็ทางก็เป็นยังไงก็ยังไม่รู้ครับทุกคนนะแล้วรถก็มาพังครับโอ้โหปิดแล้วนะ โอ้โหแล้วอ้าวเลยพวกนี่ครับรถก็มาพังครับดูดิครับไม่รอป่วยอาเตะโปนะอาก็รัวป่วยเต้ยดูขนุนขี้เลยนะ เปื้อนทัดในลอมโปรยกือโอ้โหเบยนะทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าเป็นเพราะอะไรครับนี่ครับเตียแมงช่างกันเปร่นะไก่อาก่อยนะ อ๋อเนี่ยจอมันกล้านะก่อยเห็นนะ ครับ โอ้เทียนโอ้ แม่ง พอแล้วไป พ่อหัวเทียนครับทุกคนไฟช็อตนะ
ใช่
พ่อหัวเทียนครับทุกคนไฟช็อตนะ
ใช่
เออ นี่ไฟช็อตไปทุกคนไฟช็อตครับเฮ้ยเดี๋ยวไปฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe กดติดตามกดแชร์ subscribe ก็ป้วยกันนะอ่ากว่าอ้าวดับเอาตัวไปแล้ว
ไฟช็อต
เฮ้ยตอนนี้เราถึงอู่แล้วทุกคนนะมาได้เพราะหัวเทียนมันดับนะโหรัวป้อยนะนี่ก็ซ่อมแล้วเดี๋ยวมาถึงอู่แล้วเราจะมารวมตัวกันที่นี่นะจะออกไปเดินทางไปขนุนขี้นะดูทางนี่ครับต้องไปกับรถวิบากเท่านั้นนะถึงจะไปได้นี่ครับก็มาอยู่ที่อู่ช่างวันแล้ว เรามารวมพลตรงนี้ครับไม่รู้สภาพสนามจะเป็นยังไงนะนี่ก็อ่ะเราไปเจอที่ระหว่างการเดินทางนะจะมันแล้วก็สนุกเละขนาดไหนครับทุกคนนะไปทุกคนเราออกตัวแล้วไป
พี่ยายโคตรรถพี่นกนะโคตรติดเลย ไม่ลื่นอ่ะ หนึบ
เดี๋ยวเราไปเติมเลยกันตอนเช้า ขึ้นได้เหรอวะ ผมขึ้นไม่ได้หรอก เฮ้ยรถเครื่องเขาจอดไว้นี่แหละให้ไปไปข้างหน้าเลย มาข้างบนไม่เท่าไหร่เลยพี่ที่เหลือลื่นอย่างเดียว ไปรับคนข้างหน้า โอเคพ่อเดี๋ยวเราไปช่วยแข่งทุกคนนะ
เหนื่อย
อันนี้ไม่ใช่ละครนะครับ โอ้ถ่ายด้วยแล้ว โอ้ย รถไปเจ้าของรถมาแล้ว นี่เสียงเข้าหรือเปล่าผมต้องห่วงนี่ไม่เราจะไปไงจะมดู
พี่ขับขึ้นมาเขาสุดอะยกล้อเลย
ทุกคนนี้เราก็ผ่านเนินแรกก็ลำบากมากครับทุกคนนะ กว่าจะได้เตะบอล อีกไกลครับทุกคนอีกไม่รู้กี่สิบโลครับทุกคน
อีกร้อยโลพี่
อีกร้อยกว่าโลครับผมเดี๋ยวไปเจอที่สนามเลยทุกคนนะมันมากครับดูทุกคนนะนี่ครับสนามก็เป็นแบบนี้ครับ โอเคตอนนี้ก็นักฟุตบอลเรามาถึงกันแล้วครับทุกคนนะสภาพก็สุดยอดครับทุกคนโอ้โหบรรยากาศครับ ซีซั่นครับผู้คนเต็มครับ นี่นะดูเลยครับผู้คนเต็มครับ นี่ก็คือทีมงานเราครับ <coughs> มากันด้วยสภาพรถวิบากคุณดูดิครับนี่ครับ นี่คือสภาพรถแล้วครับโอ้โห ก่อนมาก็หลังมาครับนี่ครับแต่ละคันครับ นี่ครับดูดิครับ นี่
กูมาพวกมันยังไม่แข่งกัน
นี่ครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันเลยครับทุกคนนะ นี่ครับ ไอ้
ครับบางบอลให้ไปทางซ้าย
โมนกำซีโอ้
แต่เพียบอลอ้าวล้วงบอลมาได้
โป้ยหมอ
ล้วงบอลกลับมาเอ้าส่งตะจุด นักกิจแต่ว่าโดนพัดสกัดออกข้างกลายเป็นลูกทุ่ม
ครับมีบอลอยู่แค่ลูกเดียวครับเพื่อนๆทุกคนนะเราต้องไปเก็บแล้วก็มาช่วยกันครับทุกคนนี่ครับ มันคือแบบสีสันนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับกว่าจะมาถึงแล้วสุดยอดมากครับทางสนุกมากครับ นี่ครับบอลลูกเดียวนะครับทุกคนเก็บให้ดีนะครับเตะหายก็คือหายครับนี่
เลย พัดเพิ่มกับข้ามครับเป็นลูกทุ่มของทีมสิงห์ไป ครับทุ่มเข้ามาครับเชฟยังไงแต่บอลยังคู่เคียงประกาศออกมาเอ้าเข้า
บอลสลับเข้านะทุกคน
งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ทุกคนตอนนี้ก็คือคันเร่งค้างนะไม่อยากจะเชื่อทุกคนครับล้มครับทุกคนดูสภาพครับทุกคนดูครับทุกคนนะ เป็นสภาพที่พลาดด้วย สภาพครับทุกคนนะซ่อมแผลให้คู่คู่หูครับทุกคนนะโชคดีมากครับที่ไม่เป็นไรก็คือคันเร่งมันค้างนะก็ รถก็เลยลงไปก่อนครับทุกคนนะเราเอา save ตัวเองก่อนครับ ดูกดสวิตช์ไม่ทันครับทุกคนนะ จริงๆถ้ากดสวิตช์ก็มันคิดมันปวดแบบนี้แป๊บเดียวตรงนั้นมันนี่เลยนะแรงเลยอ่ะ กูกลัวชนมึงก็เลยล้มมาทางนี้โอ้โหหลายแผลครับทุกคนนี่ครับ